กลับเข้ามาแนะนำสำหรับคนที่ใช้งาน MacBook นะครับ ตัวนี้เป็น MacBook Pro M หนึ่ง นะครับ อายุ สาม ปีกว่านะครับ สาม ปีครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ สุขภาพแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบ เดี๋ยวเช็คให้ทุกทีนะครับ อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เหลือประมาณนี้นะครับ อายุ สาม ปีกว่า เราใช้งาน ตั้งแต่เช้า หกโมงจนถึง ประมาณ สิบเก้า นาฬิกาหรือว่า หนึ่งทุ่มเกือบทุกวันนะครับ เปิดต่อเนื่องนะครับ ชาร์จบ้างไม่ชาร์จบ้างนะครับ ในระหว่างใช้งานนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะชาร์จนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แบตเตอรี่เหลือเท่านี้นะครับ แล้วก็ ไม่ได้เปิดโหมดประหยัดพลังงานนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ แบตเตอรี่ที่เราใช้งานนะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้หลายชั่วโมงอยู่นะครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ได้ ตั้งแต่ ชาร์จเต็มนะครับ หนึ่งร้อยสิบ สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เกือบเกือบเจ็ดชั่วโมงอยู่นะครับ เราต่อจอนอก อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อตัว ฮาร์ดดิสก์พกพานะครับ ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อตลอดการใช้งานครับ เปิดหน้าจออยู่ที่ประมาณ สามสิบ ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ ความสว่างหน้าจอนะครับ ไม่ได้เปิดตัวไฟคีย์บอร์ดนะครับ ใช้งานทั่วไปนะครับ มีตัดต่อ LumaFusion บ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะ แล้วก็ใช้งานหน้าจอเบราว์เซอร์ YouTube เป็นหลักนะครับ เราต่อจอเสริมนะครับ เป็นจอ Xiaomi นะครับ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ นะครับ ก็มาบอกกล่าวว่า สาม ปีกว่า สาม ปีครึ่งนะครับ MacBook Pro วัน แบตเตอรี่ก็ยังเก็บ ไฟได้อยู่ แล้วก็ใช้งานได้หลายชั่วโมงอยู่นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจตัว MacBook ก็ลองดูตัวเลือกได้นะครับ MacBook Pro วัน อาจจะหามือหนึ่งยากนะครับ เพราะว่า รุ่นใหม่ๆก็อัปเกรดตัวชิป แต่ว่าหามือสองก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ